สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีทำอาหารคือเมนูง่ายๆที่ทำกันกินได้ที่บ้านนะครับ คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งน้ำข้นครับผม ต่อไปเราจะมาดูวัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้กันนะครับผม
ครับ วันนี้ก็มีกุ้งผ่าหลังครับ มีมาม่าครับ หรือว่าเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เราชอบก็ได้ครับ เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่ แล้วก็ตะไคร้ทุบครับ แล้วก็ข่าครับ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็มีพริกขี้หนูทุบครับ แล้วก็มะนาว แล้วก็เห็ดฟางของเรานะครับ
ครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือผง Lobo 2 in 1 เครื่องต้มยำต้มยำข้น จะช่วยให้สามารถมีรสชาติที่อร่อยเพิ่มมากขึ้นอีกหลายเท่าเลยนะครับผม
มาถึงวิธีการทำนะครับ ขั้นแรกก็ นี่ครับ รอน้ำให้เดือดครับ แล้วก็ใส่ตะไคร้ที่ทุบนะครับ ลงไป แล้วก็ข่าครับ ข่ากับใบมะกรูดครับใส่ แล้วก็ใส่ รอเข้านะครับ แล้วก็ใส่พริกครับ ครับ รอให้มันเดือดมากกว่านี้นะครับ ที่ต่อไปนะครับ พอน้ำเดือดนะครับ แล้วก็เอากุ้ง ไปต้มนะครับ แล้วก็ ใส่ผง Lobo นะครับ ใส่เลยครับ ครับ คนให้ละลายครับ ผง Lobo นี้ผสมกะทิร้อยแท้ 100% ได้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะได้สีสวยงดงาม ต่อไปครับ น้ำเดือด เครื่องเทศเข้าที่ครับ แล้วก็ใส่มาม่าลงไปครับ ต้ม
เราจะใส่เส้นอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราทานเลยครับผม
ครับเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เอาไปขายก็ได้นะครับ ฝั่งเราก็ได้แล้วนะครับ เราก็ตักใส่จานไป ครับ ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งครับ
ก็เสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปก็ถึงขั้นตอนการทานนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งโดย Lobo 2 in 1 ครับ เหมือนมีเชฟใหญ่มาทำให้ทานที่บ้านเลยครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากครับ
กลมกล่อมนะครับโป้นะครับ สามารถทำได้ถึง 3-4 ที่นะครับ รสชาติก็ดีนะครับ สามารถทำไปทานที่บ้านได้เองได้นะครับ
ครับ
ประกอบอาชีพก็ได้นะครับ